สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดสวนกงนะครับ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
กดตัวละอีที
อ๋อ
คือห่วงห่วงคือมึงมันก็ชีวิตหนึ่งคือมันก็ทะเลคือชีวิต คือมันมันผูกพันกันมานาน
มันมันมันผูกพันกันถึงวันนี้รวมกันดีเลยไหม
เออเพราะว่าพ่อไปหา
พอพอพอเห็นผลเลยใช่ไหม
มาพ่อไปหากินนอกบ้านเออมันลำบากเราก็รู้เออลำบากเออ
เออ เอาลำบาก นอนกับเมียก็ไม่ได้
เออแล้ว
ที่เช้าไปตกเบ็ดตกไร
ออกชาวเรือก็ได้
ได้
ชาวเรือคิดชาวเรือคิดคิดเป็นเรือมั่งอะไร
ไป ก็เขาคิดเป็นวันเลย
วันเนาะ
สามพัน
สามพันนี่มีมีขายได้มั่งเลยจ่ายสามพันเลยก็ถึงก็ไปเลย
จ่ายสามพันไปเลยเรื่อง
ต่อวันนี่เฉลี่ยวันเดียวได้ได้
วันพันห้าพันสามพันแปด
พัน ต่ำต่ำสุดได้แต่ได้แต่วัน
ต่ำสุด
เวลาได้ต่ำสุดนะ
พันร้อยพันสอง
อ๋อสูงสุดนะ
สูงสุดพันแปดสองพันเรือกันยัง
อ๋อผมเคยได้ยินเขาพูดกันว่าทะเลจะนะนี้ไม่สมบูรณ์เป็นทะเลร้างบ้างอะไรบ้างจึงเกิดข้อสงสัยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรวันนี้จึงเข้ามาพูดคุยกับพี่น้องชาวประมงที่ชายหาดสวนกงนี้จะสอบถามเขาดูว่าสภาพท้องทะเลนั้นมันเป็นอย่างไรชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างเขามีทัศนคติเกี่ยวกับทะเลนี้อย่างไรเราไปฟังข้อเท็จจริงจากพวกเขากันดีกว่านะครับ ทำอาชีพอะไรอยู่ที่นี่
ออกมึกออกกุ้งออกอะไรเนี่ย
ออกทุกวันไหม
แล้วแต่ที่ข้าที่ข้ากระจุดมาแล้วคนแก่ๆเราออกสาย
ยกยกเว้น ที่ใช่ขวดขี้ขวดก็เอาทิ้ง
เออของเราเนาะห้าพันได้
ห้าพันลูกออกทีเดียวหมดเลยห้าพัน
ตั้งไว้ในนกเล่แล้วเมื่อเอาขึ้นออกตั้งไว้ทุ่มไว้
ไปเก็บอย่างเดียว
ไปหายเอามึกอย่างเดียว
บอกเอามึงก็ย้อนลงต่อลามันนั่นเนี่ย
หลายที่หลายหลายกระทุ่มรถเอามึก
ห้าพันหน่วยนี่ได้กิโลได้
ห้าห้าพันหน่วยนี่เราจะตั้มสองปลัดตั้มสองวันวันหนึ่งก็สองพันไปหัวเจ้ากับเราตีที่เม็ดลบเลยหัวเจ้าก็ตีออกนั่นคือหมดเส้นสอง
วันศุกร์หยุดไหม
ถูก ถ้าว่ามีกิจการอะไรก็หยุดทรายนี่ว่างนี่มันราคามันไม่ดีนะลูกเขาเขาที่มา
เกาซิมานี่ไปขายที่ลาดหรือว่าขาย
ขายที่บ้าน
ในทางถ้าไปขายเองโลอะไรนะ
ก็รู้เลย
โลอะไรแต่เคยไปขายเองไหม
ไปไปยังไง
ไปเหมือนกันวันนึงกิโลได้กิโลได้
วันนี้ก็ได้ยี่สิบโล
ยี่สิบโลโลเก้าสิบห้าเก้าสองสิบแปดห้าสองสิบประมาณสองพันเลยเนาะออกออกกี่คนเลยออกกี่คน
แล้วก็โบทเด็กเด็ก
อ๋อ
สองคนสองคน
ออกกับลูกน้ำมันเท่าได้ได้น้ำมัน
แล้วมันห้าลิตร
ห้าลิตรเที่ยวเดียวใช่ไหมมึกนี่มันหาได้ตลอดปีมัน
ตลอดปีอะไร
ไม่ได้เปลือนไม่หาปลาอะไร
มาปลาก็มันยังเหมือนกันแล้วเป็นช่วงตัวเรา ออกมึกตลอดปี
ถึงเวลาออกไปนี่รู้เผื่อตรงนี้มึกยัง
มันนั่นเลยแนวดินของมันมัน
มันมีเขตมันว่ามึกยังอยู่บริเวณไหนใช่ไหม
อ่า
ที่ที่ห้ามึกนี่จะกี่ลำได้
อ่ามึกนี่สิบว่าลำ
อ๋อสิบลำไม่มากเลยที่เนาะวังนี้นี่ทราบว่ามันมันลดลงมา
ไม่ไม่ลดอะไรปกติอะไรเออแถมไก่ได้ดีว่าปีก่อนนู่นนะเออมันแบบเราไม่เจ้า ตั้งปะการังอะไรอย่างที่นี้เราตั้งปะการัง
พอตั้งมากระรัง
ของมันเพิ่ม
ของเพิ่ม
ของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเออเรือประมาณแปดสิบเรือ
เรื่องเล็กๆนี้ออกไปถึงไหนได้ นี่ออกไปถึงไหนนี่เรื่องเล็กๆนี้นี่
ไม่
หาชายฝั่งโอ้นี่ห้อยลาวเนาะ
เดี๋ยวไอ้ที่พึ่งนั้นเราลูกห้าลูก
วันหนึ่งได้เด็กลูกไหม
แล้วแต่แล้วบางวันก็ลูกสามลูก
ช่วงไหนมันมากเนาะ
นี่เลยที่ว่ากันตุนเก่าๆมันเป็น
อ๋อตุนข้าวนี้ไส้นี่เรื่องนี้เป็นไง
เออนี่
อายุเท่าไหร่ตอนนี้บางเออ
หกสิบห้าเลย
หกสิบห้า
เออนี่ทำงานเล่อยู่เลย
บายเลยเนี่ย
เออแต่ว่าทำโรงงานเขาไม่มา
ไม่เอาแล้วโรงงาน <laughs> ไม่เอาเลยจิกออกอะไรนู่นเลยเดี๋ยวงานทิพย์นู่นเลยไม่ใช่งานทิพย์
เออ ไม่มีเราทำงาน <coughs> นี่วันปั้นได้เลย
อ๋อหมดพันได้เลยเนาะ
เออวันปั้นสองปั้น
คิดพันผือกับทะเลบางนี่
อะไรรักอยู่ขนาดเลย เพราะว่ามันเอาเบี้ยง่าย
ห้าเพียงไง
เออไปเมื่อก็ธนาคารมากันแล้วไปถึงเบิกถึงเบิก
อ๋อโอไปสามชั่วโมงนี่กด
เออ
เอ ที เอ็มได้เลยเนาะ
ว่า ว่าสามสามชั่วโมงนี่ได้เลยพันห้าสองพัน
ได้มันนี่ตลอดเนาะ
เออตลอดเลย มึกซ้ายนี่คือตลอดเลย
ตลอดปีเลย
นี่ระยะสามวัน เราไปเที่ยวไปไหมล่ะ ถึงบอกเราไปถึงไปกดตัวละอีที
อ๋อ เออ
เออวันนี้ได้แต่ได้ได้พันถึงพันแปดแล้ววันนี้
วันนี้นี่ได้พันไปเลย นี่เรามานั่งบายอยู่เลย
เออ
นี่บางทีบ้านเดิมอยู่ไหนนะ
อยู่นี่แหละ
ชวนกงนี่
เออเคยเคยถนัดแบบไหนก็แต่ละคนมันถนัดไม่เหมือนกัน เช่นว่าโบ้ไม้เรือเอ้ามันออกจากวังนี่ออกไปเออไปหล่อมอวน อ่าชื่อโบ้แกยังเรือก็มัน มันไม่ออกคือเขาไม่แย่งอาชีพกันโบ้แกว่า มีโอกาสก็ออกไปนอกส่วนมากเราออก เออวันลาทู่มั่งถึงออกเบ็ดมั่ง
อ๋อเบ็ดเบ็ดนี่กี่พันตาได้ที่นี่ออก
มาเบ็ดเท้าลอย
เฮาโรย
เฮา
ส่วนมากเบ็ดนี่จะได้ปลาอะไร
ส่วนมากปลาอินทรีปลาซากปลาชลลี่
ที่นึงได้กิโลได้
ทีนึงก็ มันไม่ได้โน่นส่วนส่วนมากก็
เฉลี่ยเลยเฉลี่ย
เออประมาณปลาปลาอินทรีไอ้ได้สามตัวนี่วันหนึ่งอ่ะ
สามตัวนี่กี่บาทไปสิ
ก็ว่าลูก
ว่าลูก
เออห้าลูกสี่ลูกก็ลูกสองร้อย
ลูกสองร้อยห้าลูกกับพันหนึ่งกับสามตัวก็สามพันเลย
เออคือปกติทางขายทำบ้านนั้นลูกสองร้อย
แต่
ว่าเออไปขายเองกันลูกแค่สามร้อย
ปลาเรียบปลาซาก
อืมปลาซักไม่แพงปลาซักลูกร้อย
เดี๋ยววันหนึ่งได้กิโลได้ปลาซาก
เมื่อมันตั้งที่กับมันสองตัวสามตัวไม่แน่นอน
แต่ว่าราคามัน
เออชุดเออชุดเลยบางช่วงอะไร
ช่วงไหนช่วงไหนที่ได้ที่ได้มา
ช่วงช่วงปลาที่ได้มากลูกลังเกินประมาณเดือนหกเดือนห้าเดือนหก
ช่วงนี้ปลาได้จ้ะ
ช่วงนี้เราเอาวันก่อนก็ได้ปลาที่สามตัว
กี่ปีเลยตัวทำประมง
แต่แรกอยู่โรงเรียนอยู่เลยนั่นแหละ
แล้วพอทำงานได้ก็เรียน
ใช่เรารักทะเลถึงเราก็ เป็นเพื่อนกันเราก็อยู่กับมันตลอด เวลากลางคืนเราเวลานั้นก็เรามานั่ง ดังเอ่อดากร่มดากฝน คือมันห่วงกัน
ห่วงเลย
เออคือห่วงห่วงคือมึงมันก็ชีวิตหนึ่งคือมันก็ทะเลคือชีวิต คือมันมันผูกพันกันมานาน
มันมันมันผูกพันกันอ่า
ถ้าว่าผูกพันมันเปลือความรู้สึก เมื่อเครื่องมือแต่ว่าทำลายล้างคือมันจะมีความรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจเมื่อเขาว่าเราคนไม่บายอยู่นั่นเลยเราเราทำกระช่างไหวอันนั้นนั่นนั่นนั่น อ่ากระช่าง
นั้นเอานั้นกระช่างอันนั้นนะ
อ่ากระช่างปล่อยลูกปู
เตะ เตะตรงนั้นนะ
เออ
อ๋อปล่อยลูกปล่อยปล่อยลูกปูนั่นน่ะ
ถึงอ่ะ เออลูกปูถึงชาวชาวบ้านถามว่าไหนลูกปูชาวน้อยเดียวอ่ะเพราะว่ามาลกไปปล่อยดอก
เนี่ย เออนี่เห็นข้าวๆนี่ไหม
เออ เออนั่นนั่นนั่นกระช่างลูกปู
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าใช่มึงไม่บายได้แล้ว
ลูกปูหน่อยนะ
เออลูกปูเจ้าคอเขามังพวกนั้นเขาเรียกถึงน้อง ไปปล่อยเก็บนี่นี่มัง
ยับเรือนี่นี่
มันเจ็บติดอวนติดไรไปมาเลยเออเออมาปล่อยคือมาปัก
อ๋อ ยามตายก็เอามาปล่อย หรือไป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 เช็คได้หรือไม่ว่ามันยังอยู่มั้งไหม
ยังมังไปมังเราคือเราปล่อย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 คือความคิดของเราคือ
ธรรมดาธรรมชาติของมันเลย
ให้ชาวประมงมีจิตสำนึกว่า เอออย่างน้อยๆก็เอ้ยคนคนคนอยู่คนไม่บายแบบนี้ยังเลย เออเราเราเรา
เออโอ้นี่บุญโอ้นี่บุญไม่บายเลย
ไม่บายเลยเขาพอเราเอาลูกปูถึงปล่อยถึงให้ชาวให้ชาวบ้านทำมาหากิน
อ่า ถ้าทำได้เดี๋ยวลูกกูที่เอาปล่อยจะทำได้ไง
นี่ก็เรานี่
อ๋อเอามากินไม่ได้ที่เดี๋ยวมา
เขาว่ามึงไม่บายได้แล้วว่าไม่บายก็เรื่องคือเรา ที่สร้างสร้างจิตสำนึกของชาวประมงว่าเมื่อมันออกนี่ได้ลูกปูเอียดก็
งานตายเลยไหม
น่าเรียบร้อยเพราะเพราะว่ามันราคามัน ไม่แพงคือไม่ใช่ได้ก็เคยได้ก็ชาวประมงอะไรคือคือความคิดของเราอยู่ประมาณมันส่วนหนึ่งแต่ว่าให้มันเติบโตโดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่าปูเอ่อปูโลเช้าสิบบาทไปนี่ เออถ้าเราปล่อยไหวสักสองสามเดือนก็ขึ้นเป็นโลร้อยร่องร้อย
ว่าว่าแต่เต่าไม่มือ
อืม
ถ้าสักสามเดือนเนี่ยมันยังขึ้นขนาดนี้ได้
อืมเยอะมันเยอะลำปลอมันหลอกครับในละที่มันมัน
มันเยอะที่หนึ่งเดือนนึงเกี่ยวหรอกครับ
เยอะที่ เรื่องเรื่องนี้เราไม่ไม่รู้ละเรื่องนี้เราต้องทำประมงก่อนเราปลาสู้เรารู้ว่า
เออลง
สมมติว่าดาวนี้โลกาบาทสิบบาท ชอบร้อยห้าเดือนแปดตัวแปดตัวเก้าตัวโลคือมันมันเยอะๆไปลง
นี่เราเรามาเล่เรือประมงเรือประมงนี่นัดนี่เรามาเล่นี่
มีบางคนเขาว่าเออเป็นทะเลร้างมั่งเออทำหากินไม่พอมั่ง คือนี่ตัวชีวัต
อ่าเรือนี่
ใช่ใช่ในเรื่องยังเพิ่มมาก
นี่เรือเพิ่มเลยตอนนี้นี่
เพิ่มเพิ่มเพราะแต่ก่อนอยู่ริบร่ำรับริบร่ำดอกถึงตัวชีวัตตัวหนึ่ง อ่าเบลเบลลี่ปัตตานีไปทำเลย จองเรือปีนี้ต้องได้ปีหน้า
โอ้
นี่เราจองจากปีแล้ว
โอ้นี่จองในปีแล้วอนุรักษ์นี่ใช่ไหม
เออเออจึงได้ได้ปีนี้จองจากปีแล้ว
จองในปีแล้ว โอ้นี่ลำ
นั่นนั่นคือคือตัวชีวัตชนิดนึงแต่ว่าชาวประมงมันเออถ้าว่ามันอยู่ไม่ได้มันจะสั่งทำไรได้เรือล่ะ
อ่าใช่เท่าไรนี่เรือลำนี้เฉพาะเรือเท่าไรได้
มันเออมันเจ็ดหมื่นโจง
เจ็ดหมื่นสองถึงทางเครื่องเท่าไรทางเม็ดเซ็ตและทางอุปกรณ์ทางเครื่องมืออะไร
เออ เออทั้งเครื่อง ทั้งเครื่อง
เท่าไรได้ลำหนึ่ง
สองเซนวะแค่สามเซนดู
สองเส้น อืม
เออปอนเครื่อง
ทางเรือทางไรนี่ซื้อซอสหรือเรืออะไรนี่
เรือเรือสดสด
อ๋อ
มาเรารถมาก็มีพ่อค้าคนกลางเช่นว่าเขาออกทุนนายเช่นว่าปลากุ้งอะไรเด็กขายเขา
อ๋อ
แต่ว่าเรามันเป็นส่วนตัวส่วนตัวเราไปขายเองส่วนมากได้อืม
เรา เอาไปขายเองนะ อ่าเหมือนปลาปลาปลาอินทรีนี่ก็ไปขายเองใช่ไหม
ขายเองขายเอง
รู้รู้แต่ได้ไปขายเองนะ
ลูกสองร้อยไปสามร้อยมั่ง
โอ้ ก็ตัวหนึ่งห้าลูกอ่ะก็ซ้ำก็ได้ซ้ำตัวมันตัวว่าก็วันหนึ่งสามพันสี่พันไม่ได้กันเนาะ
อืม เออ นั่นเลยแต่ว่าเรา
ลูกไปเจอนี่ได้สามพันสี่พัน
นี่นี่ออกสุดนี่สุดนี่สุดนั่น
นี่ประมาณไหนเนี่ยประมาณที่
ประมาณกิโลนึงกิโล
ประมาณโลหนึ่ง
กิโลนึงถึงห้าโล ก็พอสองพันร้อยหยิบมาถึง สามหกกันอืมนัดเนี้ย คือมันเป็นแบบร่างไม่มีเลยนี่ปลอกเออปลอก
อ๋อนั่นดีกว่า ทะเลร่างที่ร่างดีกว่า
เออปลอกกับมือทำลายมันมันมันมากเช่นว่าวันหลากวันรุ่นตอนนั้นมันมากชาวประมงบนบ้านจะอยู่ไม่ได้นี่วันยี่สิบบาทห้าสิบบาทเพราะว่าเรือประมงแต่ก่อนมันของมันเยอะมากก่อนที่ เอ่อวันหลากวันรุ่นข่าวมาเอ่อเราตอนนั้นเราเป็นเด็กโรงเรียนคนที่ไปโรงเรียนว่างปลากระดักกัน เราเหมือนเขาเบียร์พ่อแม่มาถึงกักนะเอง
หาเองหาเบี้ยเองเรียนเรียนนะเนาะ
เออ นั่นแหละเรียน
ถึงถึงก็
พอหลังจากนั้นนั่นเลยว่าเครื่องมือทำลายมัน มันมากขึ้นมากขึ้น
ถึงก็
อืมถึงทะเลก็
สนามมันลดลง
เออฉันน้ำจะอืมคือไอ้พอสองพันห้าร้อยสามสิบสี่สามห้า
มันเลยร่างดีกว่า
ชาวบ้านก็เลยอพยพไปอยู่ข้างนอกองค์กรพัฒนาเอกชนถามมาเขาว่า อะไรเป็นเป็นเมืองแม่ไม้บ้านแม่ไม้ของ เออคนชายไม้เลย สามหกผลผู้พอสองพันสี่สิบเริ่มเริ่มดีขึ้น
รู้คือว่ามันดีขึ้น
ส่วนหนึ่งคือกับมือมัน อ่าเรือโหนกเรือเยอะๆเรือ เวลารุ่นมันคอยจางลงจางลง
น้ำไม้โค้งหรือว่า
พอไม้ของเลยถึงเราก็เอ่อฝนผู้
ปืนผู้เป็นปืน
เช่นว่าเราทำเปลือกก็ได้คือ เหมือนกับมนุษย์เรามามีบ้านอยู่ ลูกๆพอๆก็ได้อยู่ในบ้านคือปลาก็เช่นกันคือมันต้องมีเสผักเสเพิง
ปลานี่เรือปลาเนี่ยเลย นี่นี่ออกไปกี่คนเนี่ยลำนึงประมาณสองคนสองคนเนาะ
สองคนสองคนสองคนคนเดียวไว้
นี่ออกนี่รับมาได้นี่
มันดีเก้าดีสิบกลางคืน
ใครต้องการมึกซ้ายสดๆมาหาอยู่ต้นกงเลยปูปูมึกซ้ายนี่
อ๋อ อ๋อ
ของไอ้ของสดๆขึ้นจากเล่หัวเจ้าตีสิบเอ็ดมาหาได้เลย
อ๋อประมาณตีสิบเอ็ดนะ
ตีสิบเอ็ด
บังเล็ส่วนกุ้ง บังเสือเล็ส่วนกุ้ง
ที่เช้าไปตกเบ็ดตกไร
อ๋อชาวเรือก็ได้
ได้
ชาวเรือคิดชาวเรือคิดคิดเป็นเรือบังเสือเลย
ใกล้ กาเขาคิดเป็นวันเลย
วันเนาะ
สามพัน
สามพันนี่มีมีขาได้มั้งเลยจ่ายสามพันเลยก็ถึงก็ไปเลย
จ่ายสามพันไปเลยเรื่องเกตเรื่องอะไรกันต้องการอะไรเสริมกับผ้ามานาที
อ๋อผ้าอ๋อหมายถึงว่า
สามพันนี่คือนาที นาทีเรือเลย
นาทีเรือ กี่คนได้เลยลำหนึ่ง
เรือนี่ประมาณหกคนหกคนนี่ออกได้เลยนอนค้างคืน
นี่เรือนี่เหรอ
อ่านอนค้างคืนตกเป็ดกลางกลางคืนนี่ในนอกเล่นั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
ใกล้ที่ป้ายาป้าเลยเออป้าเปือนป้าเลยมาเที่ยว
อ๋อสามพันสามพันกลางคืนก็ได้นะ
เออเวลา สามพันกลางคืนไปเลยคืนหนึ่งสามพันเมาทั้งคืนไปเลย
อืมอืมโอเคโอเค
ออก ตีห้าตีหกตีห้าเว้ย
ติดต่อ ติดต่อใครก็ได้สุดกงอย่ามาแต่ก็อย่ามาคือได้เป็นได้เป็น
ได้ได้เพิ่มรถของเลยได้ได้ได้ทุกคนเลย
เหมือนกันเป็น อ่าได้ทุกคนเลยได้ทุกคนอ่าพี่น้องคนใด
ไปหาได้ได้
ปักพวกเพื่อนฝูงนักท่องเที่ยวถ้าจะไปเที่ยว
เดี๋ยวอะไรอะไรใครอยากมาเที่ยวเชิญ
มาตกเบ็ดตกไร มาชาวเรือที่พี่น้องชนกงได้นี่ติดต่อได้ทุกคน
ได้ได้ทุกคนเลยเออ
อ่าได้ทุกคนสามพันต่อต่อลำลำหนึ่งประมาณหกคน
ประมาณหกคน
สามพันนี่อย่าป้าได้กี่อย่างนี่ให้พาไปเอง ไม่ใช่สงคือไปนอนนั่นกันได้เลยใช่ไหม
ไปนอนกลางคืนเลยเลยใคร
นอนพักข้างคืนกันเลย
นั่นแหละใครป้าพวก
แต่ว่าข้าง ข้างกลางวันนี่น้ำไม่ไว้นะโรน
กลางวันนี้กลางวันไม่ไหว
กลางวันนี่ถ้าจะเมาเรือไปตกปลาได้ได้ใช่ไหม
ได้กลางวันก็ไปได้
เออ แต่ว่าโรนอีนอนกลางวันเนาะ
กลางวันมัน อีกแล้ว
อืมแต่พิเศษคือคนที่ขับเรือที่นี่รู้ว่าตรงไหนเป็นแหล่งปลาใช่ไหม
นั่นแหละ
ที่ลุงไปตอนเดียวนี่นะต่อกี่โล
ไม่ มันต้องไปเก็บช่วงเช้านี่แหละช่วงเช้าเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดเทว
เจ็ดแถวกี่ร้อยอ่ะ
เจ็ดเทวก็เทวหนึ่งสี่สิบโล
แถวหนึ่งสี่สิบโลเจ็ดสี่ยี่แปด
เออสองร้อยแปด
อืมสองร้อยแปด ได้ประมาณวันกิโลได้ปูอ่ะนี่มันเป็ดนี่ใช่ไหม
คิดเป็นเบี้ยแต่ว่าได้พันบาทมันไหนพันสามพันสี่วันนี้มาวันวันนี้ได้ได้เหลือเจ็ดร้อย
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้พันบาทนี่ปันใครมั่งล่ะมาเลยเลย
มาปานนั้นก็ลูกน้องลูกน้องร้อยสามสิบบาทร้อยหนึ่งนะหายมันสามสิบ
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์มันนะ
อ๋อร้อยละสามสิบบาทหายเปอร์เซ็นต์
เออ เนี่ยเนี่ย
ตัวตัวหาปูอย่างเดียวเหรอ
ทำกูอย่างเดียว
ปูนี่ฮะได้ตลอดปีมาน่ะ
แล้ว
นอกจากดูหมดสุมเลยนะ
รวมมารุมหยุดไปเลย
เอออยู่ไปเรื่อยแต่ว่านอกนั้นก็หาได้รอดใช่ไหม
หยุดสองเดือนหาได้รถเลย
ส่วนมากเป็นปูไรไส้นี่นะ
ปูมา
ปูมา อ๋อ
มา
นั่นแหละก็ได้ทุกวันอันนั้นถือว่าท่งท่งเนาะนั้น
อ๋อ
ของใครจะได้รู้กัน
อ๋อนั่นทุ่งแดงนั่นทุ่งแดงนี่ก็ไปทุ่งแดงนู่นเลยไหมโอ้นู่นบุญทุ่งแดงนั่นจัง
การการไม้ไอ้นี่อยู่ก็ไม้ใครได้ได้ได้รู้ว่าอันไหนของใครของใคร
นั่นแหละใช้ปูด้วยเลย
ยังมาปักหัวปักท้ายนั่นมาเนาะ
แต่อันนี้มันไม่จะจำไม่ได้
<laughs> ก็ทำไมเอิ้นไม้แล้วยังในคืน
ไม้ว่าเออของเราที่ยำ
บางนี่กับไอ้นู่นดังกันเป็นบางเลยเออ
ว่าสมบูรณ์แล้วว่า
บางนั้นสมบูรณ์กับบางนี่
การสมบูรณ์แล้วว่าการ นี่ก็ไปออกกระดู
นี่เราได้ยินได้ยินเขาว่าเด็กคนนี้ คนชายจะออกจากหมู่บ้านไปอยู่กับอื่น
โอ้นั่นน่ะคือว่า
ช่วงนั้นมันพันผือ
คือว่าช่วงนั้นคือว่าช่วงนั้น มันช่วงเราได้เมียเลยช่วงนั้น
ถึงตัวตัวไปกันมาช่วงนั้น
ไปไปอยู่
ไปทำอะไรเด็กนู่น
ไปอยู่แค่กาวเซง
แกเกาเชงทำอะไรเกาเชง
กาวไปออกนี่คือ
เราเรียกกันโอ้เรียกตรงนู้นกับตรงนี้ไม่เหมือนกัน บุไม่ไกลกันแต่ไรที่
นั่นเลยไปว่าตานูนะว่า มันเครื่องมือคือว่านะว่ามันเอาไม้เรือเย็นได้หากินเนาะถึงบ้านเรามันหลักโคมั่งไอ้นู่มั่ง เรือปั่นมั่งคือใช่ไหม
อ๋อถึงถึงว่างนี้มาเลย
มาแล้ว เพราะว่าวางนี่มัน มันดีมากเลยเราหันมาเลย
เราเราบันดู
เรารวมตัวแล้วคือว่านี่แล้วถ้าว่ามันเกี่ยวข้าวมาก็เราออกไปจิกกันนี่
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าถ้าตัวรวมตัวกันได้นี่ มันก็ ช่วยบ้านได้เลยใช่ไหม
อืม อืมถึงเรา
ช่วยรักษาอาชีพไปได้
เออถึงเรานี่แหละรวมหัวชาวบ้านก็ตั้งสั่งแล้วนี่นะ
อ๋อตั้งสั่ง
อืม
แต่กำลังเทียมไหมนะ
เออถึงขอประกาศร่าง
เด็กเด็กคนมันไม่รวมเหมือนหมู่บ้านไม่รวมเด็กคน
คือว่าเล็กก่อนนั้น
ต่างคนต่างอยู่ได้ไหม
อืมน่าว่าไม่ว่ามันแค่ว่าแล้วก็เล็กก่อนเนี่ยมา
เออเออคนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ถึงว่านี่รวมกันดีเลยใช่ไหม
เออเพราะว่าพ่อไปหา
พอพอพอเห็นผลเลยใช่ไหม
มาพ่อไปหากินนอกบ้าน
เออมันรู้รู้เลยว่าเออ
เออมันลำบากเราก็รู้เออลำบากเออ
เอาลำบาก นอนกับเมียกันไม่ได้
เออแล้วประวัติจริงแล้วว่าลำบากเราจะมาเราลบมาจากนู่นแหละกาวเซงจะมาลบมา วิ่งเรือกลางคืนเลยลบมาจากกาวเซงตีตีสามวิ่งวิ่งเรือจากนู่น
อืม
กาหันเลยเราเราออก ออกวนวนใหญ่มั่งก็ข้าโน่นก็วิ่งวิ่งมาชนอวดอวดอวนหลากแล้วว่าว่าว่าจำได้เลยเพียงไม่ว่า
อืมอืม
เขาออกทั้งวันกลางวันกลางคืนก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปักพลก็
อืม
พอพอวันศุกร์ใช่ไหมเราจะลบบานที่วันศุกร์
นี่ได้แล้วนี่
นี่แหละแค่แค่ถึงทักนี่นี่
อ๋อ
ถึงมุตรา มันตั้งแต่ไปได้นี่เราเขาเขาถึงกับคนนี้มันมันใจสักเนี่ยนี่
อ๋อนี่นี่ใช้ไฟฟ้า
เออ
อ๋อผ่านผ่านนี่ผลิตเองเหรอ อ๋อ
เหมือนเป็ด
นี่ชุดนี้มันเป็ด
เออนี่มันเป็ด
โอ้
มันจักไว้ดู
เออมันจากไว้ บางทีบอกว่า ช่วงนี้ คนเดยวนี้อพยพออกไปทำงานข้างนอกเหลือแต่ผู้หญิงอ่าจนเขาบอกว่าจนก็มีการพูดกันว่าที่นี่นี่เป็นเป็นบ้านแม่ไม้อะกับผู้ชายไม่มี มีเรือลำนึงของอนุรักษ์ประมาณเจ็ดหมื่นประมาณเจ็ดหมื่นสั่งสั่งปีเลยเพิ่งมาได้ปีนี้เพราะคนทำมา ทั้งหมดกิโลเลยที่ออกไปแต่ละวัน
สามร้อยห้าสิบหน่วย
สามร้อยสิบหน่วย ออกประมาณวันสามชั่วโมง
ออกนะเออน่าว่าสามชั่วโมง
ออกออกว่าเช้า
ออกตีหกครึ่งข้าวสิบครึ่งครับ
กลางวันนี่นะเออที่หกครึ่ง
อ่า
ที่สิบครึ่งประมาณสามสามชั่วโมงเนาะ
อ่าสามชั่วโมง
ออกออกทุกวันมาหยุดเฉพาะวันศุกร์อ่ะ
ไม่ออกทุกวันวันศุกร์ก็ออก
อ๋อลบทันเลยใช่ไหม
ลบท่านพวดตีสิบครึ่งข้าวเหลว
รายได้เฉลี่ยต่อต่อวันเฉลี่ยวันเดียวได้ได้
วันพันห้าพันสามพันแปด
พัน ต่ำต่ำสุดได้เท่าไรได้แต่วัน
ต่ำสุด
เวลาได้ต่ำสุดนะ
พันร้อยพันสอง
อ๋อสูงสุดนะ
สูงสุดพันแปดสองพันเรือกันยัง
อ๋อแต่ที่ได้ไม่แล้วนะ
อืม
ขายเองหรือว่าส่งพ่อค้า
สูงเสาเก่
อ๋อไม่ไม่ได้ไปขายเองถ้าขายเองเท่าไหร่
มา
ถ้าขายเองนี่ส่งเท่าแก่โลเท่าไหร่
ปูเยยสามร้อยซึ่งอ่ะปูเหล็กร้อยห้าสิบปูกัง
อืมถึงปูเหล็ก เออ
สองร้อย
นี่นี่ส่งส่งเท่าแก่นั่นนะ
สองเสาเก่
ทำมากี่ปีแล้วนี่
ถ้ามา หกปี
หกปีเด็กก่อนทำอะไรก่อนนี่มัน
อ่า แต่ก่อนทำโรงงาน เป็นสาวๆทำโรงงานแล้วก็พอได้แฟนก็มาออกเล่
ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำงานโรงงานไปทำงานโรงงานต่อได้สองแรงได้สองคน
มาออกเล่มันอิสระว่า
อ๋อ
คือมันถ้าว่าทำโรงงานนั้น ไปตีแปดตีห้าล่ม
อืม
ถึงว่ามันมันนานแรงเกินนี่มาทำทำสามชั่วโมงเข้าเหลว
เด็กก่อนบางทำอะไรล่ะ
ทำโรงงานเหมือนกัน
อ๋อถึง
ทำโรงงานเดียวกัน
ถึงจะหยุดพร้อมกันนะ
ถึงก็หยุดเออถึงก็หยุดออกหยุดหยุด
เตะ เตะเตะได้ออกกันเพราะว่า
เพราะว่า หันได้ว่าว่าทำโรงงานมันนานเลย
โรงงานตอนทำงานโรงงานนี่วันเท่าไหร่ยังขาแรง ที่ได้
วันสามร้อย
วันสามร้อย สองคนกับหกร้อย
สองคนหกร้อย
ถึงทำมาทำนี่สองคน
สองคนพันห้าพันแปดก็บันไดลูกพุกหมาก
ออมได้ลูกฟุกมา
เออถ้าว่า
ทุนทุนเฉลี่ยแล้วที่หนึ่งออกนี่กี่บาท
ทุนวันสามร้อยสี่ร้อยทุนทุนทุน
อ๋อก็ยังเรือลุยเลยนะ
อืมทุนทุน
แต่ว่าแต่วันฟุกมันมาก
เออลูกลูกพุกหมาก
อืม
คือว่าถ้าว่าถ้าว่างานเรา เราที่ไปตีแปดก็ได้ตีเก้าก็ได้แล้วแต่เราเลยนะ
อืมอืมอืม ทีนี้เตรียมเครื่องมือที่ออกแต่ละที่นี่กี่ชั่วโมงได้มันเนี่ย
มาตีตีห้าครึ่งก็เพราะว่าบังอะลำบาก
อ๋ออ๋อชีวิตมันคนละแบบกันนะ
อ่า
โรงงานนี่ ถ้าอายุมากๆนี่เขารับมาห้าสิบปีนี่เขารับมา
เพราะ หมายเขาไม่รับเขารับเทียมสามสิบเรือหมายคือเขารับเทียมเสียสิบปีงานนี้ในงานอิสระงานของเราเลยเราเราจะหยุดวันไหนก็ได้
แต่ว่าแต่ว่ามีโอกาสมันฟุกมากแล้วเนาะ
เออลูกทุกหมากออกเล่
อืมนกนกเจ้าอ่ะมันอิสระเลยนะ
เอา พ่อแม่พ่อ พ่อแม่ว่าออกออกเล่ว่าเขาว่าคือมันทันเลยฮะงานของเราเราจะทำอะไรก็ได้
อืม มีความคิดเห็นมันผือกับทะเลวังนี้แต่อยู่ในลักษณะ
สมบูรณ์ สมบูรณ์คือพาครอบครัวโรดคือหันแล้วพาครอบครัวโรดถึงให้ให้ให้พ่อแม่พึงใจได้
อ๋อ
ก็มันเหลือเก็บ
ครอบครัวนี่อยู่กี่คนครอบครัวอยู่กับหมากับปากันนะ
สี่คน มาอยู่ออกออกครัวเล่
ออกออกบ้านแล้วอืมอืม
อ่าแต่ว่าเราให้พ่อแม่กินได้แล้วกับข้าวได้เหลือเฟือ
อืม อืม